สวัสดีท่านผู้ชม นี่ นี่จะใช้จะแกงป่าปลานิล แกงป่าปลานิลใส่ใบยี่หร่าหรือกะเพราไฟอ่ะ สมัยก่อนโบราณเขาเรียกกันกะเพราไฟกะเพราไฟ เนี่ยคือใบยี่หร่า เดี๋ยวตาชัยจะผัดพริกหน่อยให้มันหอม ใส่น้ำมันลงไป ใส่กะปิก่อน ปีไปผัดก่อนให้มันหอม ใส่พริก ผัดพริกให้มันหอมนิดนึงแต่ใครชอบ ไม่ชอบก็เอาน้ำพริกไปละลายกับน้ำเลย มันไม่เข้มข้นไม่หอมแล้วแต่สูตรใครจะทำ ใครทำไงก็ได้มันทำให้อร่อยแล้วกันสะอาดอร่อยใช้ได้หมดอะ แต่ตาชัยตาชัยจะทำแบบเนี้ย เอาพริกไปผัดกับน้ำมันนิดนึงให้มันหอม พริกหอมไม่ใช้เติมน้ำเลยเนี่ย จะเอาพริกไปละลายถ้าแกงป่าก็แต่ใครทำ ไปละลายกับน้ำเลยก็ได้แต่ตาชัยว่ามันไม่หอมไง สำหรับตาชัยตาชัยจะมาผัดสักหน่อย อืม อืม ใครชอบครับข้นๆ ไม่ชอบน้ำใสๆ เติมน้ำเล็กนิดน้ำจะน้อยไป แค่นั้นแหละพอ อืม อืม หอมละน้ำพริกอ่ะ ใครชอบเอาไปผัดกับน้ำมันสักหน่อยแล้วแต่คนชอบนะ อืม เดือดแล้ว เดือดให้พ่านก่อน เดือดแล้วจะใช้ใส่ปลาไปเลย ปลานิลตัวเดียว ใส่ปลานิลแล้วจะใช้ใส่นี่เลยลูกโดดเพื่อให้ พริกมันเปื่อย เข้มข้นเลย แกงป่าตาชัย ใช้ปรุงรสเลยเนี่ย ผงชูรส รสดี เกลือ จะใช้ใช้เกลือเม็ดนะ เนี่ย มะเขือเนี่ยจะเห็นไหมเนี่ยขาวโจ้เลยจะใช้หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือแล้วมาล้างน้ำเกลือออกเนี่ย ขาวโจ้ เอาไปทำกันดูแกงแล้ว ละลายน้ำเกลือ แล้วผ่ามะเขือใส่ไป ละลายน้ำเกลือแล้วก็มังหรืออะไรอะไรให้ดีแล้ว ผ่ามะเขือลงไปแช่สักสิบยี่สิบนาที โอ้ยคนคัก แต่ใช้ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะ เดี๋ยวให้มันเดือดค่อยใส่ใบกะเพราไฟ หรือใบยี่หร่านั่นเอง โอ้โหน่ากิน แกงป่าของตาชัยมีหนวด ใช้แกงน้ำไม่เยอะน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกข้นๆ แซ่บๆเงี้ย อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจตาชัยด้วยนะ ช่องตาชัยมีหนวดอะทำกับข้าวมั่งร้องเพลงมั่งแล้วแต่ตาชัย ที่ไปต่างจังหวัดก็ ไปถ่าย สถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยไปเที่ยวไหนก็ไปกินอะไรก็ถ่าย ไม่ได้ทำอาหารอย่างเดียว แต่หลักๆก็จะทำอาหารนี่แหละ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาชัยหน่อย อืม แซ่บละ ตอนนี้น้ำตาล เป็นกำลังใจตาชัยหน่อยตาชัยก็ อยากทำคลิปกับเขามั่ง อืม คนคักเลย อืม เดี๋ยวชัยชิมนิดนึง อืมได้แล้ว มารอมะเขือสุกหน่อยปลานะสุกแล้ว แกงป่าปลานิลใส่มะเขือเปราะ กับข้าวตาชัยมีหนวด มื้อนี้ นี่ใส่กะเพราไฟ โบราณเรียกกะเพราไฟ นี่เรียกอะ ใบยี่หร่า ใส่ลงไป หอม แซ่บเลย อืม นี่ นี่แหละเสร็จแล้วพี่น้อง ตาชัยไม่ได้แกงน้ำใสนะแกงแบบคลุกคลิกคลุกคลิกน้ำเข้มข้นเงี้ย อืม อืม เสร็จแล้ว เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยนะ กดติดตามกด subscribe กดแชร์ตาชัยด้วยนะขอบคุณมากขอบคุณครับ